สวัสดีค่ะ วันนี้พาจีฟอนมาทานข้าวกลางวันนะคะ ที่โรงแรม LK Resident นะตรงสาย 3 เนาะพัทยาสาย 3 ก็โรงแรมนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่มีการปรับตัวนะคะ ใช้รายได้จากการขายข้าวแกงนะคะ เป็นจาน 1 อย่าง 30 2 อย่าง 50 เนาะ ก็มีขนมแล้วก็มีน้ำส้มขายนะคะ มียำมีส้มตำต่างๆ สามารถมาทานได้ราคาทั่วไปเลย แล้วก็ เป็นรสชาติแบบ 5 ดาวนะคะ สามารถทานที่นี่ได้เลย หรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้เนาะก็อยากให้มาอุดหนุนกันในภาวะวิกฤตแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากครัวซองครัวซองเขาอร่อยนะคะ แล้วมีขนมมีเบเกอรี่นะคะ ที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลือกเลยปะ
เชิญชมด้านในก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
น้ำส้มสดนะคะอันนี้ เซตอาหารเช้า Breakfast on Street นะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะ
อ่ะไปดูอ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
ใช้โครงการคนละครึ่งได้ อาหารนะคะเนี่ยเราสั่งมาทั้งหมดอ่ะ100 เดียว คือกับข้าว2 อย่างอ่ะ
100 บาทใช่ไหม
รวม 100คือจับต้องได้อ่ะ ใครมากินก็ได้ได้ทุกคน เดี๋ยวดูน้ำส้มนะ น้ำส้มนี้เป็นน้ำส้มสดนะ ถ้าขวดใหญ่ก็จะอยู่ที่150 บาท แล้วก็ขวดเล็กอยู่ที่45 บาทนะคะ มีเนื้อให้ด้วยจ๋าเอาอีกไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงกินข้าวกัน
Yummy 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 โอเคโอเคครับ good boy รสชาติอาหารเขาไม่เน้นพวก มันๆนะคะ เพราะมากิน ฝีมือของเชฟระดับ 5 ดาวได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยู่เส้นพัทยาสาย 3 นะคะ ชื่อโรงแรม LK Resident นะคะ
เป็นที่ถ่ายรูปนะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถ ซื้ออาหารตรงนู้นนะ แล้วเราก็สามารถมากินตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะจะมีที่นั่งเก้าอี้ตรงนี้ครับ เป็นโต๊ะที่นั่งแถวนี้นะ ให้เรานั่งได้นะครับ อันนี้คือทางเข้าหน้าโรงแรมนะครับผม
วันนี้นะคะเรามาพาจีฟอนมาทานอาหารกลางวันที่โรงแรม LK Resident นะคะ ก็อาหารเขาอร่อยมากเลยระดับเชฟ 5 ดาวนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนมาอุดหนุนนะคะ ราคาไม่แพงเลยขนมเบเกอรี่ แล้วก็น้ำส้มข้าวแกงหยิบเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องเราด้วยนะคะ หรือทางเพจ Ken Bluesman นะคะเราจะอัปเดตข่าวสาร Vlog โควิดนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไร อยากให้ถ่ายตรงไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปถ่ายให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Bye say bye you say bye.
บายแล้วบาย